โอ้โอ้สาวน้อยอ้าววันนี้เรามาเจอคุณยายแอนคุณยายนี่กับคุณคุณพ่อโหมครับบู๊ยน่ารักมากครับอย่างวะเอาเป็นมาแย่ไข่มดแดงครับมาคือละก็โกก็เขียบโอ้โอ้อ่านี่ครับ
ไอ้เนี้ยมันใด
ผมมากินปลายาง
เอ๊ะบางอย่าง
ไม่ได้บางอย่าง
แต่นิดเดียวผมกินไม่ทันครับ
มึงกลัว
ผมมาถ่ายวิดีโอนะอะไรนี่
ฮะ
ที่นี่เอาไปขายนะครับ ไม่
มึงว่าก็ไผ
ผมไล่สดครับผม
เราก็โทรศัพท์มานี่ดิ
ผมถ่ายลงยูทูบนี่ครับอันนั้นเนี่ยเป็นสร้างผมนี่ไหม
ไป
ไม่ใช่แม่มือเพชรไหม เอาไป
ว่ามันจะหนีมันนี่หรอกนี่จะไปใครก็ใคร
มีบ่มีกระสังครับในหลักอะไรเอาไปให้เพิ่นนะครับเนาะไปสร้างผมนี่ล่ะตกดีกินอยู่นี่ได้เองนะ
โอ้ยไงคนนี้
ผมมาสู่กับมดแดงอะไรไปนี่
รถผู้ใดจอดก็กี่เด็ก
รถผมละ
นี่วานเขาว่า
กูว่าเป็นเบาอีหยัง
บักมัดออกมากันหรอวะ
ปกมอดเลย
บักนี้บักแคบบักงัดทางนี้นะผม
โอ้ อ่านี่ครับเพิ่งมาแย่ไข่มดแดงนะครับน้ำไม่เล่าสวยนะครับไม่ติดหลุมไม่ติดเลยติดคนสวยอย่างเดียวที่ผมบอกแก้ว <laughs> โอ้ยโอ้ โอ้นี่ครับอาการของคนแบบเขาชอบครับ โอเคนะครับนะ นี่ครับเรามาเจอคุณยายนิดครับนี่แหละอาชีพเดียวกันกับผมขายอยู่ขายกินครับหาของป่าหาได้หมดครับหาไม่ได้ยกขึ้นแนวแก้เหมือนนี้ผมไม่เหลือแล้วว้ายโอเคนะครับผมไปกันในห้อง โอเคนะครับผมจะจากเข้าไปแล้ว ครับครับผมไปพูดนะครับผมไปกินบักยายกันมากัน ครับผม โอ้ย โอ้ยบอกดีกันเลยนะครับนะแต่ผมผมผมบอกอย่างเดี๋ยวผมเดาดีพร้อมครับแก้ว โอเคนะครับเราจะเดินต่อครับเขาเรียกว่าบูป่าบูดงไปหาหมากยางครับเนาะเมื่อกี้ก็ บอกไปเลยนะครับเมื่อกี้ผมอาตอนกลางวันเนาะเออมุกกลางวันดิเมื่อเช้าผมไปขายผักครับขายทุกอย่างที่ขายได้ยกเว้นขายกางเกงในขาดดากสีแดงไม่ขายตัวนั้นตัวตัวโปรดของผมเก็บไม่ดูเล่นครับเนาะ อ่านี่ครับเนาะอ่าเพิ่นผมไปขายผักนะครับเพิ่นว่าเอาไข่มดแดงมาเยอะในเอวโอ้ยกินหลายมือได้ไหมนะผมก็ได้บอกเขาไปหน่อยครับอ่าถ้าผมได้ไปขายผลเลยครับมันมีที่ขายเยอะแยะอู้บังนะ บังเนี่ยครับโอ้บังเนี่ย อะไรจะซูมไปดูนะนักเรียนนักเรียนดูหำครูใต้แวบ ไปได้ครับผมโอ้ยเหลียงเอออยู่คน อันนี้เขาเรียกว่าหมากยางนะครับโอ้บังเนี่ยดูเนี่ย โอ้โหเป็นตัวแสบขนาดโอเคนะครับนะเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาจะสองโมงเช้าละผมจะรีบกลับบ้านนะครับนะ อ่าผมมาถ่ายเล่นๆหัวหัวในดงหนองบัวหรือดงหนองเสือกินกวางนะครับเนาะโอ้เนี่ยคือที่ว่าแหล่งทำมาหากินผมเนาะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าอะไร ผมจะมาหมดครับยกเว้นหน้ารักผมไม่เข้าดงครับเนาะผมเขาเรียนทองเออโรงแรม เรือนชมพูครับน่าน่ารักนะ อ่าหยอกหยอกครับอ่าหนาเฮ็ดออกพวกกับมาเก็บเฮ็ดหนาก้นแง่พวกกับมาก้นแง่นี่แหละครับเนาะ มาสู่หนาเขาเรียกว่าแหล่งทำมาหากินผมก็ว่าได้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าแหล่งหาอยู่หากินของคนคนในพื้นที่แบบอำเภอสุวรรณภูมิไม่ใช่อำเภอดิแถวนี่ครับแถวตำบลบ่อพันคันเท่านี่ครับนี่จะเป็นนี่ครับดงเนี่ยเฮ็ดออกลายครับนี่นะ นี่ครับคือมันละเพื่อนกับมาแย่บดแดงเนาะครับเนาะเห็นป่ะผมกับมาแย่บดแดงเขาเรียกว่าดงนี่ขาดดงนี่ไปเนี่ยผมว่าแย่นะ จริงๆนะครับเนาะ เขาเรียกว่านี่อย่างเนาะอืม เอาง่ายๆนะครับนะคือมันเป็นแหล่งทำมาหากินว่าอะไรครับหามาหนีมาหนีได้เงินกันนี่นะครับมาเก็บเห็ดไปขายมากวนแง่ไปขายเป็นแง่บุแดงไปขายโอ้นี่ครับคือยังมาหมีครับผมเขาสร้างบักยางผมกันเด้ออ่ะถ้าเราอยากได้ตังค์นี่เอาไปขายเลยครับอยู่เฉยๆไม่ได้ตังค์นะ <laughs> นี่แหละชีวิตของผมแต่ละวันนะผมตื่นขึ้นมาผมต้องคิดนะครับวันนี้กูต้องได้ตังค์นะเอาจริงๆนะครับถ้าไม่หาไม่ได้นะครับเนาะหาวันละบาทสองบาทยังดีกว่าไม่ได้หาอยากกินยังก็ได้กินครับเชื่อผมนะเอาจริงๆนะครับชีวิตผมแต่ละมื้อนี่เนาะผมสิตื่นขึ้นมาแล้วผมจะอ้าลุกขึ้นมาคิดแต่ละมื้อผมตั้งคติไว้เลยนะครับเนาะว่าแต่ละวันต้องมีเงินเข้ากระเป๋าอย่างน้อย <clears throat> วันละร้อยสองร้อยต้องมีเงินแล้วผมเฮ็ดได้ทุกมื้อครับผมจะตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่ผมออกไปปุ๊บผมได้เงินเอาตรงๆนะครับนะผมได้เงินวันละสามสี่ร้อยทุกวันนะครับเนี่ยแต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยได้เก็บนะครับผมคิดว่าผมอยากกินอะไรผมก็กินครับเนาะช่วงที่กินได้ อ่าผมเชื่อว่าอ่าอันนี้ไม่ไม่แนะนำนะครับนะผมเชื่อว่าอยู่อยู่บ้านเราเนี่ยมัน ไม่มีเงินเก็บกันสักคนหรอกครับเนาะเอาซื้อๆสักไปครับเอา ขอให้มีเงินใช้ในแต่ละวันมันก็แก้วแล้วครับนะ <coughs> ไม่ได้พาดพิงนะครับเอายกตัวอย่างนะครับพวกครูพวกขั้นเนี่ยพวกครูพวกขั้นเนี่ยเอาง่ายๆซะเห็นว่าได้ทันกับมิตรนีนะครับเนาะไม่ได้พาดพิงนะครับถ้าถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะอ่าที่พวกครูพวกขั้นเห็นรู้รู้ได้หรือติดรู้นะครับเนี่ยเนาะแล้วสุดท้ายก็มีแต่ใช้หนี้เหมือนเดิมอยู่อย่างเรานี่ครับนี่เขาดงเขาป้าหาอยากหากินไม่เดิมหนี้ใครนะครับ <laughs> เห็นอย่างนี้พี่ไม่เป็นหนี้สกสอนนะรู้เรื่องพุทธศาสนาแก้ว <coughs> เอาจริงๆนะครับเนาะแต่ละวันผมเดินออกมาผมตื่นขึ้นมาผมตัวไหนเงินแต่ละมื้อนะครับผมย่างไปแล้วผมตัวไหนหาแล้วผมตัวคิดครับ หาวันละนิดวันละหน่อยได้ร้อยได้ห้าได้สิบได้หมดครับเนาะอยากกินอะไรก็ได้กินครับเนาะถ้าไม่ตื่นถ้าอยากสบายก็ตื่นขึ้นมากันนั่งขาขึ้นทางนะครับจะอยากกินยังจะก็ไม่ได้กินอยากแก้ก็ไม่ได้แก้เอาจริงๆนะครับเนาะ ผมทำอย่างนี้ทุกวันตั้งแต่ผมป้าครับ ผมตั้งคติแล้วครับว่าตื่นขึ้นมาต้องมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างน้อยต้องมีทุกวันครับมันต้องได้ทุกวันครับเนาะ <coughs> อ่าผมอ่านำไปไปไปปรับใช้ในชีวิตก็ได้นะครับนะตื่นขึ้นมาตั้งคติไว้เลยครับนะ อ่าตื่นขึ้นมาต้องมีรายได้ต้องมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นบาทหนึ่งสองบาทต้องต้องให้มันได้ทุกวันครับเนาะนั่นแหละ เอาจริงๆนะครับนะยุซื้อมันสบายกันจริงครับแต่มันอยากได้อะไรก็ไม่ได้อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน แก้วครับผม <coughs> ออกไปตะมมแหลกมาเนาะคุณเนาะ <coughs> โอเคนะครับนะผมว่าผมไปได้แล้วแหละวันนี้ <coughs> อย่างวันนี้ผมขายผักได้สองร้อยนะครับวันนี้เนาะ นั่นแหละครับวันนี้ผมได้สองร้อยละ อย่าเพิ่งตอนหอดคำได้แต่หอดคำผมจะได้มีกันเขามาอยู่บักหลายครับนี่ <coughs> นี่แหละครับขยันขยันไม่อดตายครับมีกันใส่พร้อมถ้าคิดถ้าอยากสบายก็นอนอยู่เฉยๆแต่อยากกินนะก็ไม่ได้กินไปขอแม่มุ้เจ้าโลด <coughs> โอ้ยนั่นคือไอดีเถอะเนาะ นี่แหละครับนำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะครับผมเป็นคนที่นะครับเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยตั้งชีวิตตั้งเป็นคติเขียนใส่ เอาง่ายๆว่าเขียนใส่ใจไว้เลยครับเนาะแต่ละวันต้องตื่นขึ้นมาต้องหาเงินเข้ากระเป๋าทุกมื้อครับอย่างน้อยวันละร้อยวันละบาทสองบาทต้องหาให้มันได้ครับเนาะ แล้วผมก็ทำได้จริงๆนะผมเชื่อว่าทุกคนทำเหมือนผมจะมีกินมีใช้ตลอดไปสวัสดีผีเลียหัวครับผม